ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่เจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด ตัดสินใจ พี่เจ็ดกำลังล้อเล่นอยู่หรือ อวิจินเลิกคิ้วขึ้นทำไมหรือหรือว่าน้องแปดเห็นว่าในบรรดาพี่น้องของพวกเรายังมีผู้ใดรักใคร่กันมากกว่าข้ากับพี่สะใภ้เจ็ดของเจ้าอีก เซียงอ๋องส่ายหัวทันที ไม่มีแน่นอน อย่าว่าแต่พี่สี่ที่เอาแต่ยุ่งอยู่กับการหลับนอนกับนางสนมเพื่อที่จะรีบมีบุตรชายเลยพี่ห้าก็ถูกพี่สะใภ้ห้าถือมีดหั่นผักไล่ฆ่าเกือบทุกวันพอนึกถึงพี่สะใภ้หกที่ท่าทางเย็นชาก็เห็นได้ชัดเลยว่าความสัมพันธ์กับพี่หกคงไม่ได้ดีมากขนาดนั้น ความสัมพันธ์ของพี่สามกับพี่สะใภ้สามที่ถูกไล่ไปเฝ้าสุสานก็ถือว่าไม่เลวแต่ถึงอย่างไรผู้ที่หน้าไม่อายอย่างพี่เจ็ดนั้นก็พบเจอได้น้อยมาก เมื่ออยู่ต่อหน้าผู้อื่นแทบจะเอาแต่ปกป้องพี่สะใภ้เจ็ด หากพูดถึงความรักใคร่กลมเกลียวกันของพี่เจ็ดกับพี่สะใภ้เจ็ดเขาเชื่ออยู่แล้ว เช่นนั้นก็ถูก น้องแปดก็อายุไม่ใช่น้อยๆแล้วจนถึงวันนี้ยังตัวคนเดียวอยู่เลยที่เสด็จพ่อเรียกข้ากับเจ้าเข้าวังไปพร้อมกัน ก็เพราะจะได้ให้น้องแปดเข้าใจว่าคู่สามีภรรยาที่รักใคร่กลมเกลียวกันบนโลกนี้นั้นมีอีกมากมาย ทุกคนไม่ได้เหมือนแม่นางชุยที่สวมเขาให้ว่าที่เจ้าบ่าวก่อนเช่นนั้น แถมยังฆ่าผู้ชายคนสนิทในคืนสมรสใหม่ด้วย พออวิจินพูดถึงชุยหมิงเย่เซียงอ๋องก็หน้าเขียวขึ้นมา สวมเขาให้ว่าที่เจ้าบ่าวก่อนว่าที่เจ้าบ่าวคนนั้นก็คือเขานี่นา ความโกรธยังไม่ทันประตูออกมาก็ถูกประโยคหลังทำเอาตกใจขวัญหนีดีฝ่อพี่เจ็ดพูดว่าชุยหมิงเย่เป็นคนฆ่าจูจืออวิงั้นหรือ ชุยหมิงเย่หนีงานอภิเษกสมรสบ่าวรับใช้สมองทึ่มที่เขาส่งไปเฝ้าติดตามดูเพิ่งจะกลับมายังจวนเซียงอ๋องดันพาตัวชุยหมิงเย่กลับมาด้วยเขาก็เลยต้องฆ่าปิดปากและจัดการศพมาคิดดูภายหลังที่ชุยหมิงเย่หนีไปได้และจูจืออวิตายหากไม่ใช่เพราะชุยหมิงเย่ลงมือแล้วจะเป็นใครไปได้ สตรีที่จิตใจโหดเหี้ยมที่สุด ที่เซียงอ๋องตกใจก็คืออวิจินรู้เรื่องพวกนี้ได้อย่างไร เหตุใดน้องแปดถึงได้มีสีหน้าย่ำแย่ขนาดนั้นอวิจินถามออกไปด้วยความเป็นห่วง เซียงอ๋องริมฝีปากแห้งผากพี่เจ็ดอย่าได้พูดจาส่งเดช อวิจินยิ้มเยาะออกมาผู้ส่งเดชงั้นหรือน้องแปดช่างใสซื่อบริสุทธิ์เสียจริงนึกไม่ถึงเลยว่าจะไม่ได้ยินข่าวลือเหล่านั้น ข่าวลืออันใดเซียงอ๋องระงับอารมณ์ไว้ไม่อยู่จึงเอ่ยถามออกไป โดยมองข้ามที่อีกฝ่ายพูดว่าตนใสซื่อบริสุทธิ์ เขายินดีให้คนอื่นคิดว่าเขาใสซื่อบริสุทธิ์จะได้ไม่เอาเรื่องที่ชุยหมิงเย่หายตัวไปมาพัวพันกับเขา การที่อวิจินบังเอิญเผยความคิดที่มีต่อเซียงอ๋องออกมาทำให้เซียงอ๋องสบายอกสบายใจมาก จึงคุยต่อด้วยความสนใจอย่างไม่รู้ตัว ล้วนพูดกันว่าจูจืออวิถูกแม่นางชุยฆ่าแล้วก็บอกว่าน้องแปดโชคดียิ่งนักที่รอดมาได้ เซียงอ๋องหน้าเขียวคล้ำ หากว่ากันตามจริงก็นับว่าเขาโคดีจริงๆถ้าวันนั้นการอภิเษกสมรสกลับไหว้ฟ้าดินของคู่บ่าวสาวเป็นไปได้อย่างราบรื่นไม่แน่คนที่ต้องตายอาจจะเป็นเขาแต่นี่จะนับว่าเป็นโชคดีบ้าบออะไรกันอยู่ดีๆเขาก็เขาไปพัวพันกับนางงูพิษอีกทั้งยังเป็นหญิงสำส่อนเขาเลือกได้ที่ไหนกันอวิจินที่ทอดถอนใจเอ่ยเสียงดังขึ้นมาอีกครั้งพอมาคิดดูตอนนี้ที่คำโบราณกล่าวไว้นั้นไม่มีผิดจิตใจมนุษย์นั้นยากแท้อย่างถึงรู้หน้าไม่รู้ใจปกติแม่นางชุยก็ดูสวยเพียบพร้อมมีสติปัญญาหลักแหลมใครจะรู้ว่าจะทำเรื่องสะเทือนขวัญไปทั่วแผ่นดินเช่นนี้น้องแปด เจ้าคิดเหมือนกันหรือไม่ จากใบหน้าสีเขียวของเซียงอ๋องกลายเป็นดำคล้ำทันที มันย่ำแย่ถึงขีดสุดอวิจินตบบ่าเซียงอ๋องด้วยความเห็นใจพลางเอ่ยปลอบน้องแปดมองไปข้างหน้าเธอโดนแค่ครั้งเดียวไม่จำเป็นต้องขยาดไปนานหรอก ไม่แน่เสด็จพ่ออาจจะเลือกสาวบริสุทธิ์ที่อ่อนโยนใสซื่อที่แม้แต่มดก็ไม่กล้าเหยียบมาให้เจ้าก็ได้ หลังจากปลอบใจเสร็จอวิจินก็สาวเท้าเดินจากไปปล่อยให้เซียงอ๋องเหม่อลอย สาวบริสุทธิ์งั้นหรือใครจะรับประกันได้ว่าจะพบเจอกับเรื่องโชคดีเช่นนี้ถ้าหากว่าเสด็จพ่อเลือกผู้ที่เหมือนชุยหมิงเย่อีกคนมาล่ะ เมื่อคิดเช่นนี้เซียงอ๋องหน้าดำเครียมนอกจากจะรู้สึกสิ้นหวังแล้วก็แอบกลด่าอวิจินเงียบๆนี่มันไม่ใช่การปลอบนี่นาพี่เจ็ดนี่มันโอ้อวดกันชัดๆหือนึกว่าเขาไม่รู้หรืออันที่จริงพี่เจ็ดมีความรักใคร่ห่วงใยต่อพี่สะใภ้เจ็ดมาตั้งนานแล้ว จึงรู้ใจกันดีถึงได้มีความรักที่สวยงามเฉกเช่นวันนี้ รู้ใจกันดีเซียงอ๋องเหมือนจะนึกอะไรออกขึ้นมากำหมัดแน่น ไม่ได้การหลักเขาไม่อาจนั่งงอมืองอเท้ารอเสด็จพ่อกำหนดงานอภิเษกสมรสตามอำเภอใจได้ ไม่ใช่ว่าเขาไม่อยากแต่งงานแต่เขาต้องได้รับรู้เข้าใจทุกอย่างการรู้จักตื้นลึกหนาบางของฝ่ายหญิงถึงจะเป็นหลักประกันได้ เซียงอ๋องลังเลเล็กน้อย ในที่สุดก็ตัดสินใจหันหลังเดินกลับไปที่ประตูราชวังอีกครั้ง จนกระทั่งแผ่นหลังของเซียงอ๋องหายเข้าไปในประตูราชวังไม่ไกลนักถึงได้มีชายหนุ่มเยาว์วัยโผล่ออกมาครึ่งตัวอวิจินหัวเราะออกมาเบาๆเขาคอยผสมโรงพาฮองเฮามาถึงจุดนี้ไม่นึกเลยว่าเสด็จพ่อจะมีตัวเลือกสองคนนี่เขาเป็นไอ้โง่ที่ลงมือทำเพื่อคนอื่นเปล่าๆโดยที่ตัวเองไม่ได้อะไรเลยงั้นหรือ ถึงแม้จะมั่นใจเกือบครึ่งว่าวันนี้จะชนะทว่าเขาไม่อยากเสี่ยงแม้แต่นิดเดียวเช่นนั้นเมื่อครู่ถึงได้พูดกับเซียงอ๋องออกไปอย่างนั้น ด้วยนิสัยของอวิจินเขาคงไม่มีทางเสียเวลาพูดกับเซียงอ๋องมากขนาดนี้หรอกอวิจินชักสายตากลับอย่างไม่สนใจใยดีแล้วหันหลังเดินจากไป เจ้าแปดช่างใสซื่อบริสุทธิ์เสียจริงฟังเขาพูดไม่กี่คำก็เข้าวังไปหาเสด็จพ่อแล้วหือหือนึกไม่ถึงเลยว่าเจ้าโง่ที่ฟังคำพูเพียงไม่กี่คำก็คล้อยตามจนไม่รู้เหนือรู้ใต้จะอยู่ในการพิจารณาของฮ่องเต้ด้วยนี่ตาบอดไปแล้วงั้นหรืออวิจินแสดงถึงความไม่พอใจต่อสายตาจิงหมิงฮ่องเต้ในใจอีกครั้งแล้วกลับจวนไปหาภรรยา ขณะที่จิงหมิงฮ่องเต้กำลังหาทางแก้ไขจนต้องกุมขมับ ก็ได้ยินข้าหลวงรายงานว่าเซียงอ๋องขอเข้าพบ เหตุใดเจ้าแปดถึงกลับมาอีก ช่วงเวลาละเอียดอ่อนเช่นนี้จิงหมิงฮ่องเต้ตะลึงไปครู่หนึ่งถึงได้ออกคำสั่งให้ข้าหลวงเชิญเซียงอ๋องเข้ามา ถวายบังคมพะยะค่ะเสด็จพ่อทันทีที่เซียงอ๋องเข้ามาก็ทำความเคารพอย่างมีพิธีรีตอง จิงหมิงฮ่องเต้ขมวดคิ้วขึ้นโดยไม่รู้ตัวมีเหตุอันใดหรือ ไม่มีผู้ใดคอยเอาอกเอาใจโดยไม่หวังประโยชน์แม้ว่าจะไม่เหมาะสมเท่าไรหากใช้คำนี้กับตัวเองแต่เจ้าแปดออกไปแล้วกลับมาอีกครั้งแถมยังแสดงความเคารพอย่างเป็นพิธีรีตองอีกนี่คิดจะทำอะไรกัน จี้หรือว่าเจ้าเด็กนี่จะได้ยินข่าวลือแล้ว เมื่อนึกถึงความเป็นไปได้นี้จิงหมิงฮ่องเต้ก็พระพักตร์ขรึมขึ้นมาทันที เซียงอ๋องลุกขึ้นเหลือบมองสีหน้าของจิงหมิงฮ่องเต้ความฮึกเหิมเมื่อครู่ลดฮวบไปเกือบครึ่งอย่างรวดเร็ว เสด็จพ่อดูอารมณ์ไม่ค่อยดีเลยเขาวิ่งกลับมาพูดเวลานี้ฉุกละหุกเกินไปหรือเปล่านะ เมื่อคิดเช่นนี้เซียงอ๋องก็ลังเลขึ้นมา องค์ชายแปด เจ้ามีเรื่องอะไรกันแน่ถึงแม้จิงหมิงฮ่องเต้จะกลับมาสู่ท่าทีนิ่งสงบทว่าในตากลับฉายแววอยากถามเจาะจง เซียงอ๋องใจกระตุกวูบพูดติดอ่างเล็กน้อย ลูกลูกฝัน จิงหมิงฮ่องเต้มองตาขวางอะไรนะ ช่วงนี้การฝันเป็นที่นิยมหรือ ครั้งแรกเขาเชื่อครั้งที่สองเขาก็เชื่ออีกแล้วครั้งที่สามเขาจะเชื่อได้อีกหรือไม่ เจ้าแปดกลับมาอีกครั้งเพราะมีปัญหาจริงๆด้วย ฝันว่าอะไรจิงหมิงฮ่องเต้ตรัสถามเสียงสุขุม คำพูดของอวิจินเมื่อครู่ปลุกแผลใจอันใหญ่หลวงที่ชุยหมิงเย่ให้ไว้กับเซียงอ๋องขึ้นมาอีกครั้งทำเอาเซียงอ๋องกระสับกระส่ายเอ่ยขึ้นฝันถึงเย่เหล่าวันหนึ่งบอกว่าภายในสามปีนี้ลูกไม่เหมาะที่จะมีภรรยา แล้วอย่างไร ภายใต้แววตาที่อยากรู้อยากเห็นของจิงหมิงฮ่องเต้เซียงอ๋องอดกลั้นความตื่นตระหนกไว้พร้อมกับเอ่ยขึ้นที่จริงลูกก็รู้สึกว่าความฝันนี้มันช่างไร้สาระแต่พอมาคิดดูยอมเชื่อดีกว่าไม่เชื่อ จึงมารายงานเสด็จพ่อไว้พะยะค่ะ จิงหมิงฮ่องเต้เงียบไปนานแล้วพยักหน้าช้าๆอืมข้ารับทราบแล้ว เซียงอ๋องอึ้งไปเลย เสด็จพ่อตอบรับง่ายขนาดนี้เลยหรือเหตุใดถึงรู้สึกไม่สบายใจเลย จนกระทั่งเซียงอ๋องกลับไปถึงจวนเซียงอ๋องด้วยความงุนงงยังคงรู้สึกปั่นป่วนทว่าก็คิดไม่ออกว่าตรงไหนมันผิดปกติ เขาบรรลุเป้าหมายที่ต้องการแล้วแท้ๆ ควรจะรู้สึกมีความสุขถึงจะถูก หลังจากเซียงอ๋องออกไปได้ไม่นานจิงหมิงฮ่องเต้ก็วางถ้วยน้ำชาลงบนโต๊ะถือเป็นการตัดสินใจได้แล้ว เจ้าเจ็ดแล้วกัน หนึ่งเย่เหล่า เทพพรหมลิขิต ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่เจ็ดร้อยยี่สิบสองจงเหรินลิ่ง แม้ว่าตาช่างในใจของจิงหมิงฮ่องเต้จะเริ่มเอียงไปทางอวีจินแล้วทว่าเดิมเขายังคงลังเลอยู่แต่สุดท้ายการที่เซียงอ๋องกลับมาอีกครั้งทำให้ฮ่องเต้ตัดสินพระทัยได้ สำหรับเจียงซื่อที่ฝันว่าองค์หญิงฟูชิงจะมีอันตรายช่วงเทศกาลหยวนจิงหมิงฮ่องเต้เชื่อเพราะต่อมาเกิดเรื่ององค์ขึ้นจริงๆจากนั้นฮองเฮาเสนอขึ้นมาว่าอยากได้องค์ชายอยู่ใต้พระนามโดยอ้างว่าพระโพธิสัตว์เข้าฝันจิงหมิงฮ่องเต้จึงทำได้เพียงเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง พระโพธิสัตว์สามารถเข้าฝันฮองเฮาได้งั้นหรือเป็นสามีภรรยากันมาตั้งนานหลายปีคิดว่าเขาไม่รู้หรือเดิมฮองเฮาไม่ใช่คนที่สนใจในพระโพธิสัตว์ด้วยซ้ำต่อมาเขาได้ยินเซียงอ๋องบอกว่าไม่อยากมีภรรยาโดยอ้างว่าเป็นเพราะความฝันอย่าว่าแต่เชื่อเลยจิงหมิงฮ่องเต้ไม่เอาที่ทับกระดาษหยกขาวที่เปลี่ยนอยู่บ่อยๆมาทุบหน้าเซียงอ๋องก็บุญแล้ว จากนี้ไปหากทุกคนต่างใช้ข้ออ้างเรื่องความฝันมาเรียกร้องเรื่องต่างๆโดยไร้เหตุผลเห็นเขาเป็นฮ่องเต้กันอยู่หรือไม่ เจ้าแปดนี้ช่างมีความสามารถจริงๆเลยนึกไม่ถึงเลยว่าจะหาข้ออ้างมาหลอกลวงเขาเพราะไม่อยากมีภรรยาจะยกลูกที่เห็นเขาเป็นคนโง่เช่นนี้ให้ฮองเฮางั้นหรือไม่ได้แน่นอน เมื่อจิงหมิงฮ่องเต้ตัดสินพระทัยได้ก็มุ่งหน้าไปยังตำหนักคุณหนิงฮองเฮาเพิ่งกลับมาถึงตำหนักคุณหนิงได้ไม่นานแม้ว่าจะมีองค์หญิงฝูชิงกับองค์หญิงสิบสี่ที่กลับมาจากตำหนักชือหนิงมาพูดคุยด้วยก็ตามก็ยังคงรู้สึกกระวนกระวายใจเล็กน้อย ฟาบาทจะเลือกเยี่ยนอ๋องหรือไม่ ถึงแม้ว่านางจะแสดงความคิดเห็นออกไปอ้อมๆทว่าเรื่องสำคัญเช่นนี้แน่นอนว่าฝ่าบาทต้องมีความคิดของตัวเองอยู่แล้ว ถ้าหากสุดท้ายแล้วฝ่าบาทเลือกเซียงอ๋องนางจะควรจะตอบโต้อย่างไรดี นางเป็นภรรยาของฮ่องเต้ตำแหน่งจึงแตกต่างกับเหล่าพระสนมโดยสิ้นเชิงแต่หากทะเลาะกับฝ่าบาทขึ้นมาจริงๆเห็นได้ชัดเลยว่าต้องไม่สบายใจแน่อย่างไรก็ตามอะไรที่ยอมได้ก็ยอมแต่บางเรื่องก็จำเป็นต้องสู้ อย่างเช่นเรื่องรับพระโอรสเป็นบุตรของตน องค์หญิงฟูชิงมองเห็นความผิดปกติของฮองเฮาจึงกระซิบออกไปเสด็จแม่ท่านยังกังวลเรื่องข้าอยู่อีกหรือฮองเฮาเก็บความรู้สึกไว้ส่งยิ้มบางๆให้องค์หญิงฝูชิงหลายวันมานี้พวกเจ้าทั้งสองล้วนสู้ผอมกันหมด องค์หญิงฝูชิงเม้มริมฝีปากลูกทำให้เสด็จแม่ลำบากใจแล้ว จากนี้ไปลูกกับน้องสิบสี่จะไม่ออกจากตำหนักไปตามอำเภอใจแล้วจะอยู่ที่ห้องสุสานหรือไม่ก็อยู่กับท่านและเสด็จย่าทุกวันเลยเพคะทรงอย่าได้นึกถึงเรื่องนี้อีกเลยฮองเฮาแต่ฝ่ามือองค์หญิงฝูชิงเบาๆเจ้าเด็กโง่ เป็นเพราะว่าลูกสาวต้องไปตำหนักชือหนิงเกรงว่าแม้จะอยู่ในตำแหน่งฮองเฮาก็หมดหนทางห้ามถึงได้รู้สึกกังวล เรื่องที่เกิดช่วงเทศกาลหยวนแท้จริงแล้วเกี่ยวข้องกับไทเฮาหรือไม่ฮองเฮาคิดกำลังคิดเรื่องเหล่านี้ในใจทันใดนั้นก็ได้ยินนางในรายงานขึ้นฮ่องเต้เสด็จฮองเฮาและองค์หญิงอีกสองท่านลุกขึ้นต้อนรับจิงหมิงฮ่องเต้สาวเท้าก้าวเข้ามา ไม่จำเป็นต้องพิธีรีตองมากจิงหมิงฮ่องเต้มองลูกสาวทั้งสองยิ้มพลางตรัสขึ้นที่แท้พวกเจ้าก็มาหาฮองเฮา องค์หญิงฝูชิงเม้มริมฝีปากลงยิ้มพูดออกไปหากรู้แต่แรกว่าเสด็จพ่อจะมา เมื่อครู่คงมาพร้อมกับเสด็จพ่อแล้วเพคะ เมื่อเห็นฮองเฮาทำหน้าไม่เข้าใจจิ่งหมิงฮ่องเต้ก็ยิ้มพร้อมกับอธิบายเมื่อครู่ออกไปเดินข้างนอกบังเอิญเจอเข้ากับเด็กสองคนนี้พอดีน่าฮองเฮารู้ดีว่าที่จิงหมิงฮ่องเต้มาหาเวลานี้แน่นอนว่าต้องเป็นเพราะเรื่องบันทึกนามพระโอรสนางไม่แสดงอาการใดออกมาต่อหน้าองค์หญิงฝูชิงและองค์หญิงสิบสี่เลยแม้แต่นิดเดียวพูดคุยสัพเพเหระอยู่ไม่กี่ประโยค ถึงได้เอ่ยขึ้นองค์หญิงฝูชิงและองค์หญิงสิบสี่พวกเจ้ากลับไปก่อนเถอะ องค์หญิงฝูชิงกับองค์หญิงสิบสี่ย่อเข่าเคารพพร้อมกันแล้วทูลลาฮองเฮาลูบถ้วยชากำมือแน่นทว่าใบหน้ากลับนิ่งสงบ ต่อหน้ากษัตริย์ของบ้านเมืองทำได้เพียงเก็บความประหม่าไว้ในใจแสดงท่าทางรีบร้อนออกไปอาจทำให้เรื่องกลับตาลปัตรได้ จิงหมิงฮ่องเต้ดื่มชาแล้วตรัสออกมาก่อนข้าคิดได้แล้วให้เจ้าเจ็ดอยู่ภายใต้นามของเจ้าก็แล้วกันฮองเฮาโล่งงอกไปเยอะเลยเผยรอยยิ้มออกมาเด่นชัดเป็นพระมหากรุณาธิคุณยิ่งเพคะ พอสังเกตเห็นใบหน้าที่ยิ้มแย้มของฮองเฮาจิงหมิงฮ่องเต้ก็อมยิ้มมุมปากเล็กน้อยดูเหมือนว่าฮองเฮาจะพอใจกับการตัดสินใจของข้านะฮองเฮารีบแสดงความเคารพต่อจิงหมิงฮ่องเต้ พลางเอ่ยพูดออกไปไม่ว่าฝ่าบาทจะให้องค์ชายท่านไหนอยู่ภายใต้นามของหม่อมฉันหม่อมฉันล้วนพอใจทั้งนั้น แต่แน่นอนว่าหากเป็นเยี่ยนอ๋องจะพอใจมากเป็นพิเศษ เมื่อได้ยินฮองเฮาพูดเช่นนี้จิงหมิงฮ่องเต้ไม่เพียงแต่ไม่รู้สึกเป็นทุกข์กลับกันกลับรู้สึกสุขใจขึ้นเล็กน้อยยิ้มตรัสออกไปฮองเฮาแน่ใจว่าเจ้าเจ็ดจะดูแลองค์หญิงฝูชิงได้ดีหรือฮองเฮาเงียบไปพักหนึ่งเอ่ยขึ้นข้าเป็นสตรีคงคิดการไกลได้ไม่เท่าฝ่าบาทและไม่ได้เข้าใจอะไรมากนัก แต่ข้ารู้สึกว่าบุรุษที่ปฏิบัติตัวดีต่อภรรยาและคนใกล้ตัวนั้นไม่เลวแน่นอน ดูอย่างชีอ๋องปกติมักจะพูดว่ารักใคร่กลมเกลียวกับพระชายาชีอ๋องทว่านางสนมในจวนแทบจะไม่มีที่อยู่แล้วและหลังจากที่พระชายาชีอ๋องเกิดเรื่องก็กลับมีท่าทีเยือกเย็นไปเสียอย่างนั้น เรียกว่าเยือกเย็นก็ไม่ถูกเรียกว่าไร้น้ำใจจะถูกต้องกว่า ถึงแม้พระชายาชีอ๋องจะทำผิดแต่ถ้าหากชีอ๋องเป็นห่วงนางจริงๆก็ไม่ควรเมินเฉยเช่นนี้กับภรรยาที่อยู่ด้วยกันมาตลอดยังเป็นเช่นนี้แล้วกับคนรอบข้างจะคิดอย่างไร จิงหมิงฮ่องเต้ได้ยินฮองเฮาพูดเช่นนี้จึงแค่นเสียงหัวเราะออกมาฮองเฮาช่างมีสายตาเฉียบแหลมเสียจริง เขาก็ทำดีต่อภรรยา จิงหมิงฮ่องเต้ตัดสินใจได้แล้วจึงรู้สึกดีขึ้นมา ส่วนฮองเฮาก็สมหวังดังปรารถนาจึงอารมณ์ดียิ่งกว่า คนอารมณ์ดีสองคนนั่งคุยกันแน่นอนว่าจึงคุยกันได้อย่างออกรสออกชาติจิงหมิงฮ่องเต้นั่งอยู่สักพักถึงได้ลุกออกไป เมื่อออกไปจากตำหนักคุณหมิงจิงหมิงฮ่องเต้ก็เงยหน้ามองฟ้า ท้องฟ้ากว้างใหญ่ยิ่งนัก พอกลับมายังห้องทรงพระอักษรจิงหมิงฮ่องเต้ก็ออกคำสั่งพานไห่เรียกจงเหรินลิ่ง ต้าโจสร้างจงเหรินฝูก็เพื่อบันทึกราชนิกุลของราชวงศ์โดยเฉพาะอีกทั้งเขียนและจัดการเรื่องหน้าที่การงานของฮ่องเต้และราชวงศ์ ฮองเฮาต้องการให้องค์ชายท่านหนึ่งอยู่ภายใต้พระนามเป็นเรื่องใหญ่เช่นนั้นจึงขาดการปรึกษาหารือกับจงเหรินลิ่งไม่ได้ ไม่นานเหล่าจงเหรินลิ่งก็เดินตัวสั่นเทาเข้ามาถวายบังคมจิงหมิงฮ่องเต้ จิงหมิงฮ่องเต้รีบตรัสออกไปเสด็จอาไม่จำเป็นต้องมากพิธีเชิญนั่ง แต่ไหนแต่ไรมาจงเหรินลิ่งมีจงซื่ออ๋องกงเป็นผู้รับผิดชอบจงลิ่งเหรินคนปัจจุบันอายุมากแล้วเป็นเสด็จอาของจิงหมิงฮ่องเต้ พานไห่รีบยกเก้าอี้มาวางไว้ที่ด้านข้างพระปิตุลาประคองเขานั่งลง เมื่อเห็นเสด็จอาร่างใหญ่ฝืนนั่งลงบนเก้าอี้ จิงหมิงฮ่องเต้ก็เหลือบมองพานไห่ เหตุใดถึงให้เสด็จอานั่งลงบนเก้าอี้เล็กหากหกล้มไปจะทำอย่างไร พานไห่เต็มไปด้วยความรู้สึกน้อยใจ ต่อหน้าฝ่าบาททุกคนล้วนนั่งเก้าอี้เล็กนี่นานอกจากฮองเฮาแล้วผู้ใดจะสามารถนั่งเก้าอี้ยกได้เล่า ทว่าจงเหรินลิ่งกลับไม่ได้สนใจเรื่องเหล่านี้เอ่ยถามออกไปไม่ทราบว่าฝ่าบาทเรียกกระหม่อมเข้าวังมามีเหตุอันใดหรือพะยะค่ะ จิงหมิงฮ่องเต้แสดงสีหน้าบอกเป็นในให้พานไหคุ้มกันอยู่ข้างกายจงเหรินลิ่งจากนั้นยิ้มออกมาเล็กน้อยมีอยู่เรื่องหนึ่งที่ต้องพูดกับเสด็จอา เหล่าจงเหรินลิ่งยืดตัวตรงขึ้นแสดงท่าทีตั้งใจฟัง จิงหมิงฮ่องเต้ชำเลืองมองเหล่าเจิงเหล่าที่สามารถบรรยายได้เลยว่าเป็นชายร่างใหญ่ที่มีแววตาแน่วแน่เข้มแข็งเขารู้สึกกังวลเล็กน้อยลังเลอยู่ครู่หนึ่งถึงได้ตรัสออกไปข้าจะให้บันทึกนามเยี่ยนอ๋องเป็นโอรสภายใต้นามฮองเฮา ทันทีที่พูดจบเหล่าจงเหรินลิ่งก็เซฟลัดตกลงมาจากเก้าอี้โชคดีพานไหมือไวต้าไวประคองไว้ได้ทันจึงไม่เป็นอะไร จิงหมิงฮ่องเต้ลุกพรวดขึ้นอย่างอดไม่ได้สีหน้าเป็นห่วงเสด็จอาเป็นอะไรหรือไม่ เหล่าจงเหรินลิ่งใบหน้าเหยเกลมหายใจหอบถี่ ไม่สนใจเรื่องที่จะล้มเลยสักนิดเอ่ยพูดทันควันฝ่าบาท ฮองเฮารับพระโอรสเป็นบุตรเป็นเรื่องใหญ่ฝ่าบาทต้องคิดทบทวนให้ถี่ถ้วนนะพะยะค่ะ จิงหมิงฮ่องเต้ไม่เอ่ยเรื่องประธานที่นั่งออกมาอีกตรัสพลางยิ้มบางๆเสด็จอาวางใจเถิดข้าคิดมาดีแล้ว ฝ่าบาทได้ปรึกษาหารือกับหกกรมและเสนาบดีทั้งเก้าหรือยังพะยะค่ะ รอยยิ้มบนพระพักตร์จิงหมิงฮ่องเต้เย็นชายิ่งขึ้นนี่เป็นเรื่องในครอบครัวบอกเสด็จอาก็พอแล้ว ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ